นี่บัว จ๋านะมันต้องปลอดภัยไม่ต้องกังวลอะไรหรอกโถ่เอ้ย
จ้าพ่อ พ่อขับรถไหวหรือเปล่าอ่ะ ฉันเปลี่ยนมาขับให้แทนก็ได้นะจ๊ะพ่อ
โอ้ พ่อพ่อขับไหวจ้ะพ่อขับไหวแม่เอ้ย ถ้าหนูเปลี่ยนมาเป็นคนขับเนี่ยสงสัยพ่อคิดว่าคงจะกลับไปถึงกรุงเทพหรอก
โถพ่อฉันน่ะขับรถมาตั้ง
ตั้งโอ้โหตั้งเดือนนึงแน่ <laughs> อย่าทำมันเป็นคุยหน่อยเลยนะ ถ้าเกิดว่าบัวมันเป็นคนขับเนี่ยนะเกิดบัวขับรถไปชนคนตายขึ้นมาเนี่ย บัวเองเนี่ยจะเป็นทุกข์ตลอดชีวิตเลยนะพ่อจะบอกให้นะบัว
จ้าพ่อ อืมอืม อืมยังมาเล่น เฮ้ยนี่พ่อขับไหวหรือเปล่าพ่อดูทางด้วย
ไหวไหวโอ้โห
โอ้ พ่อนี่
ช่วยดีๆด้วย สวัสดี ช่วยด้วย
โอ้ยก็โอบตกใจหมดเลย
บัว บัว บัว
รู้แล้ว บัวรอก่อนนะ
บัว ชื่อนี้ฉันเคยได้ยินที่ไหนนะ
ก่อนอื่นก็ต้องถามสวัสดีเขาว่าเขาอะตกลงปรงใจกับใครหรือยัง เขาเองก็เนื้อหอมใช่ย่อยอะคุณแม่
ฮะ จริงเหรอ อืมไม่ใช่เล่นเลยนะเราเนี่ยมีจริงหรือเปล่าเนี่ยบอกแม่มา
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ พี่ที่อย่าล้อเล่นสิครับ
อ้าวก็บัวแม่สาวบางแพะของคุณไงล่ะคะ
ว่าไงนะ
ฉันนึกออกแล้ว
โอ้ยใครมาโวยวายอะไรตรงนี้
นี่คุณฉันนึกออกแล้วที่ยายกะโอพูดถึงบัวบัวนะฉันจำได้แล้วคนชื่อบัวก็คือสาวบางแพะที่หนูดีดี้เคยพูดถึงไง
โอ้ยตายแล้วคุณนี่อะไรเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นพูดถึงหนูดีดี้เดี๋ยวเขามาเยี่ยมหรอก
ฉันจะบอกให้นะคุณว่าผีนะมันไม่น่ากลัวเท่ากับลูกชายของเราอะไปคว้าสาวบางแพะโนเนมมาทำเมียซะอีกหรือพูดแล้วน่ากลัวสยอง
ไอ้คุณผมไม่แน่ใจแล้วว่าเรายุ่งกับชีวิตรักของลูกมากเกินไปหรือเปล่า
ควรยุ่งสิคุณควรอย่างยิ่งด้วยอนาคตของลูกทั้งคนอะนะเดี๋ยวก็เหมือนยายวาลีลูกสาวของเราที่ไปคว้าฝรั่งมาเป็นแฟน เฮ้ยเรามีลูกแค่สองคนนะคุณ
ไม่แน่ใจว่าที่เราเลือกให้ลูกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหรือเปล่า ดูอย่างหนูดีดีสิ
แล้วคุณจะพูดทำไมอ่ะ
เด็กจะไปนอนเถอะคุณ
ไปคุณไปก่อน ไปดิเฮ้ย
หมาเลยมาหอนตอนนี้วะ ใครอ่ะ สบายนี่
เฮ้ยนนวลนนวลเดี๋ยวครับอย่าอย่าครับอย่าอย่าอย่าครับอย่าครับเฮ้ยอย่าครับ อย่าครับอย่าอย่าอย่าครับอย่าเฮ้ยฟังผมก่อนฟังผมก่อนฟังผมก่อนครับฟังผมก่อน ฟังผมก่อน
ใครอ่ะ ฮะ
ไอ้ปีช่วยด้วยไอ้นี่มันจับสบายไว้ ปล่อยเลยนะ
เฮ้ยอมลูกเฮ้ยทำไม เฮ้ย
สบายลูกสบาย
เป็นใคร
ผมเองครับผมเอง
ผมเองผมผมไหนเราผมเอง
ผมเองครับ
สบายลูกสบาย คุณ
คุณกรณ์
ครับผมเอง
อ๋อ แล้วนี่ มันมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคุณกรณ์
เออคือว่า
เออ คุณกรณ์ค่ะ น้าขอบคุณมากค่ะ คุณกรณ์ รีบกลับไปก่อนเถอะนะคะ จะเช้าแล้ว น้าเกรงใจค่ะ
ก็ได้ครับแต่ว่าก่อนกลับเนี่ยผมขอแรงน้าติ่งกับบัวหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่ายังมีอีกสามครับอยู่ในรถ
ได้ค่ะ
ไปครับ
คุณกรณ์ไหวนะคะ
ติ่งเข่าหนักนะครับ
ไปช่วยเขาสิยืนมองอะไรฉันล่ะ สบายนะสบายสบายลูก สบาย
นี่มาเรื่องอะไรแม่นวล
ฉันจะไปรู้เหรอ
แต่ฉันเห็นนะ ว่าแม่นวลมีพิรุธ
นี่ พิรุธอะไรอ่ะนี่ แกอย่ามาคอยจับผิดฉันหน่อยเลย
นี่แม่นวล เราอยู่กันมากี่ปีแล้วฮะ แค่แม่นวลขยับตัวเนี่ยฉันก็รู้แล้ว ว่าแม่นวลจะทำอะไร
โอ้ย ฉันง่วงนอนแล้วว่าจะติ่งฉันไม่นอนละโอ้ย
แม่นวล นี่มันสำคัญนะแม่นวลนะ ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้ ฉันจะตีนางลูกไม่รักดี
แกอย่ามาตีลูกฉันนะ
ดูสิดูสภาพสิ ไม่รู้ว่าไปยับเยินจากที่ไหนมาเนี่ย
นี่แกอย่ามาว่าลูกฉันนะ ที่ลูกมันทำไปนี่มันก็ทำเพื่อฉัน
เรื่องอะไรแม่นวลฮะ ฉันไม่เข้าใจ มันเรื่องอะไร
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณกรณ์เล่นเอาเหนื่อยเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับนี่มันเกิดอะไรกันขึ้นครับทำไมสบายถึงได้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะฉันนึกว่าน้องไปทำงานเสิร์ฟ ดีนะคะที่คุณกรณ์ไปช่วยไว้ทัน
บัวผมมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกคุณ ผมอะเห็นพวกนายองศาอยู่ที่นั่นด้วยนะ
นายองศา
ใช่ผมคิดว่านายองศาเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆเลย
หรือว่าเรื่องนี้
นี่
อะไรนะแม่นวล แม่นวลทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
ก็ฉันทำไปแล้วอะ แล้วจะให้ฉันทำยังไงอะ
ทำไปแล้วเหรอจะให้ทำยังไงเหรอ ฮะแม่นวลดูสิเนี่ย ชีวิตลูกสาวเราทั้งคนนะแม่นวล
ก็มันไปของมันเอง ฉันไม่ได้บังคับให้มันไปนี่
แล้วแม่นวลไปยุ่งมันทำไมฮะไอ้พวกนายองศาเนี่ยมันชั่วมาแล้วขนาดไหนใครๆก็รู้ เป็นหนี้มันเท่าไหร่
ก็
เท่าไหร่
ก็นิดหน่อย
เท่าไหร่ล่ะนิดหน่อยอ่ะ
สามหมื่น
สามหมื่น นี่ นี่แม่นวล แม่นวลเอาเงินไปทำอะไรสามหมื่นอะฮะ
ก็ฉัน ฉัน
ไปทำอะไร
ฉันก็อยากแต่งตัวสวยๆบ้างสิ พี่ติ่งใจฉันเป็นแม่ค้าดักดานแบบนี้ไปตลอดชีวิตหรือไงฮะ
แม่นวล ไปกู้เงินก็มาสามหมื่น มาแต่งตัว นี่นี่แม่นวลเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ทุกวันนี้นะเวลากินเวลาใช้มันยังต้องลำบาก ไปเอาเงินกันมาทำไม
ใช่สิ ฉันมันบ้าไปแล้วและจะทำไม คือในเมื่อพี่ติ่งเกลียดฉันแล้วนี่ไม่ต้องมาใส่ใจในตัวฉันเลย
พ่อ แม่นี่ มันเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ
บอกแกคนเดียวหนึ่ง แกมันสอดไม่เข้าเลย
ไปอย่านะแม่นวลอย่านะ อย่าทำอะไรนะ
แกเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณกรณ์ก็ทำไม แล้วต่อไปเนี้ย คุณกรณ์ก็จะมองสบายมันยังไงฮะ
นี่แม่นวลแม่นวลฟังนะ ถ้าเกิดว่าบัวไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกคุณกรณ์แล้วก็ป่านนี้สบายจะเป็นยังไงบ้างรู้หรือเปล่า
แกมันอิจฉาน้อง แกคอยแต่จะแย่งของของสบายมัน
แม่ สบายเป็นน้องฉันนะฉันจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ทำไมแกจะไม่กล้ามา เพราะว่าแกมันไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
นางนวลอย่านะหยุด อย่าพูดนะแม่นวล
ทำไมวันนี้ฉันจะพูดฉันจะบอกความจริงกับมัน
บอกว่าอย่าพูดนะทุกเรื่องพูดได้แต่เรื่องนี้ห้ามพูด
ที่จะพูด
อย่าพูด
อย่าพูดทำไมวันนี้ฉันจะพูดฉันจะบอกความจริงกับมัน
บอกว่าอย่าพูดนะทุกเรื่องพูดได้แต่เรื่องนี้ห้ามพูด
ที่จะพูด
อย่าพูด
อย่าพูด
แม่ แม่จ๋า แม่
นางบัว นางตัวสวย
แม่นวลแม่นวล
ไม่ต้องไม่ต้องมาเรียกฉัน แม่ ไม่ต้องมาเตะต้องตัวฉันนะ ออกไปเลยนางตัวสวย นางตัวมาร ออกกันไปหมดเลยไปฉันจะพอทั้งลูกไปเลย อย่าให้ฉันเห็นหน้าออกไปสิ ออกไป
แม่
สบาย สบายลูก
แม่จ๋า
แม่อยู่ตรงนี้แล้วลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้วลูก
บัว ลูกรู้เรื่องนี้มานานแล้วเหรอ
จ้ะ
แล้วทำไม บัวไม่บอกกับพ่อล่ะ
ฉันไม่กล้าบอกพ่อจ้ะ
เรื่องใหญ่อย่างนี้บัวไม่กล้าบอกเหรอ
พ่อจ๋า ช่วงหลังๆเนี่ยพ่อเครียดมากเลยนะจ๊ะ แล้วแม่เขาก็น้อยใจอะ ว่าพ่อเนี่ยเคืองๆเขาอยู่ ฉันกลัว ถ้าบอกเรื่องที่แม่เป็นหนี้เนี่ย พ่อก็ยิ่งจะโกรธ แล้วก็เครียดไปอีกอ่ะ ฉันสงสารแม่จ้ะ
แต่แต่น้องเกือบจะ
พ่อ ถ้าฉันรู้เนี่ยฉันก็ไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้หรอก
ไม่ทำไม มันมีแต่เรื่องวุ่นๆเว้ย